หมด11เครื่องเราจะปล่อยวันละ3เครื่องจากตอนแรกความจุ60เท่าไหร่ไม่แน่ใจ
64ค่ะ
64จากเครื่องละ 3,000 กว่าเหลือ 1,111 บาท
ใช่
ชุดแรกหมดภายใน1วิ
ครับ
อันนี้คือชุดที่2ชุดที่2เราใช้เวลากดกี่นาที
กดได้เรื่อยๆค่ะ
นะเอางี้
ให้
เดี๋ยวผมได้เวลากด
100เครื่อง
ตรงนี้นะครับ จะมีเพียงแค่100เครื่อง
โอ้
100เครื่องเท่านั้นเมื่อกี้3เครื่องหมดไปในพริบตา ตอนนี้นะครับจาก 3,490 เหลือ
2599
2,599 ยังไม่รวมโค้ด ยังไม่รวมโค้ด เดี๋ยวจะมีโค้ดของ TikTok มาอีกท่านลองไปกดดูผมจะนับตะกร้าขึ้นแล้วตะกร้าพร้อมขึ้นยัง
ขึ้นแล้วค่ะ
เอาตะกร้าขึ้นแล้วทุกคนกดได้เล
กดเลยเอาละครับผมกดได้เลยฮะ
ย บางคนตอนนี้กดได้ 2,566 2,566 มีแค่100เครื่องนะครับจาก
ขึ้นแล้วเหรอ
3,490 ส่งฟรีมีปลายทางไหม
ไกลไหม
ส่งฟรีค่ะ
มีปลายทางไหม
สักครู่นะคะเดี๋ยวเช็คให้
มีปลายทางไหม ทุกคนเดินไปที่ร้านก็ไม่ได้ราคานี้นะ
แล้วความจุเยอะด้วย
มีปลายทางค่ะ
มีปลายทางด้วยทุกคนส่งฟรีมีปลายทางกดเลย
เนี่ยกดค่ะกด
128
100เครื่องนะครับปกติ
100 เครื่อง
คุณเดินไปเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยนะคุณไปร้านเขาไม่ลดอยู่แล้ว
ครับ
คุณไปซื้อในช็อปเขาไม่ลดอยู่แล้วนี่ vivo นะครับ vivo จาก 3,490 ตอนนี้บางคนกดได้ 2,566 มีแค่100เครื่องท่านไม่กดวันนี้เวลาย้อนไม่ได้กลับไปที่ 3,490 บาทครับ ให้เวลากด100เครื่องตอนนี้คนแห่เข้าไปในตะกร้า500คน
500
มากดได้เลย
หมดแล้วนะ
ยัง
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
ยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะครับมีเวลา
ระหว่างนี้รอ
เนี่ยสอนให้เขากดเขานั่งเฉยๆก็ไม่กด
หมดแล้วค่ะ
ฮะ
หมดแล้ว
ว้าวหมดแล้วหมด
เฮ้ย
เอาก็บอกหมดแล้ว
แล้ว เนี่ย
20 วิ
หมอปลามาทีเดียวหมดเร็วมาก
20 วิ
ไม่เกี่ยววีโว่ให้มาน้อย
จริงเหรอ เฮ้ยผมกำลังจะเล่นอะไรต่อเลย100เครื่อง
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว ใช่เหรอ
ไม่
สุดยอดอ่ะ
เดี๋ยว
มีเพิ่มไหมอ่ะ
รอแป๊บ
มีเพิ่มไหมโอ้
เดี๋ยวถามว่ามีเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวถามให้
ใช่มันน้อยเกิน
ผู้บริหารได้ยินไหม
เฮ้ยแต่100ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะพี่100เครื่องเลยนะ
ไม่ราคานี้มัน
เนี่ยเขาบอก100 เครื่องน้อยเกินเพราะราคานี้มันไม่ได้
ใช่มันต้องให้อีก
ใช่
ใช่
และความจุ128นะ
20
128กิก
ครับ
ความจุเนี่ยนะทุกคน128กิกจาก 3,490 เหลือ 2,566 ส่งฟรีมีปลายทางคุณเดินเข้าไปในช็อป คุณก็ไม่ได้ ราคานี้เขาลดเหรอเราซื้อโทรศัพท์เขาลดไหมไม่เคยอ่ะ
ไม่ลดอ่ะ
ไม่ลดไม่ลด
ไม่ลดก็ไปราคาไหนเขาป้ายตามป้ายอ่ะ
ขึ้นแล้วนะคะ
ใช่
ฮะ
ฮะ
มาแล้วใช่ไหม
มาเพิ่มแล้วค่ะทุกคน
มันขึ้นขึ้นลงลง
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อมันมี ลูกค้า นะคะตอนนี้นะคะใครที่ค้างตะกร้าอยู่นะคะชำระเงินด้วยเพราะว่าถ้าไม่ชำระนะคะราคานะคะคุณพี่จะไม่ได้ราคานี้นะคะ
อ๋อ
บอกเลยว่านะคะมีเฉพาะนะคะช่องพี่การเท่านั้นนะ
เมื่อกี้หลุดจองใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เอางี้มันจะมีเด้งขึ้นมาอีกคือหลุดจองหลุดจองคือบางคนนะกดแล้วนะไม่ได้จ่ายหรือกดแล้วยกเลิก
ครับ
ทุกคนกดเลยครับเฮ้ย
มีโค้ดคูปอง
เท่าไหร่
โค้ดคูปองเหลือ 2,132 เหรอ
เฮ้ย
จาก 3,490 บางคนได้
เฮ้ย
2,100 อ๋อเมื่อกี้โค้ดมันยังไม่มาอ่ะ
โพสต์มาหลายอันครับ
ทุกคนโค้ดมาแล้วกดเลย
เร็ว
เฮ้ย128
เฮ้ย
นะครับความจุ12
โพสต์มา500 400
มีโค้ดเยอะเลยทุกคนลองไปดู
นะครับ
จาก 3,490 เหลือ 2,566 เมื่อกี้ ส่งฟรี มีปลายทางจาก vivo นะครับนี่คือโทรศัพท์ vivo ทุกคนเดินเข้าไปในช็อปเขาไม่ลดให้คุณนะ ตะกร้ามาแล้วมา
มา
ไปกันต่อ
ตะกร้าตอนนี้มาแล้วครับขึ้นมาใหม่แล้วคนอยู่ในตะกร้า1,000 คนไม่หมอ
แล้วทำไม vivo เขาได้ดูไหมเนี่ยทำไมเขาให้น้อยจังเลยเนี่ย
พี่การเหลือแค่50เครื่องแต่ถ้าไม่กดตอนนี้จะขึ้นเป็น 4,000 แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
รีบกดเลยค่ะถ้าไม่กดตอนนี้จะขึ้นราคาเป็น 4,000 แล้วค่ะ
เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดแล้วทุกคนโทรศัพท์นี่หมดลายวิอ่ะ
เหลือ2,100เอามาเด้งเด้งขึ้นมาอีก
ไม่เพียงพอ
หลุดจองคือทุกคนถ้าขึ้นมันเด้งอยู่หน้าจอทุกคนต้องไปรีบกดเพราะมันหลุดจองบางทีคนเขากดหมดแล้วใช่ป่ะพอกดหมดปุ๊บบางคนกดไปโดนยกเลิกหรือกดยกเลิกเนี่ย
ให้น้อยเกิน
ก็จะกลับขึ้นมาใหม่นี่100 เครื่องหมดในเวลาไม่ถึง 1 นาที
ให้น้อยคือไม่อิ่ม
กัน มีเบอร์ผู้บริหารไหมอ่ะ
เนี่ยเขาคุยอยู่เนี่ย พูดไป
คือให้
ไม่เขาคุยกับพวกนั้นเขาคุยไม่รู้
หาเนี่ย
ไม่บางคน
เรื่อง
ทำไมอ่ะใครบอกเขาว่าอะไร
พี่
คืออันเนี้ยผมจะบอกให้นะ100 เครื่องก็จริงแต่ vivo เขาทำราคาให้เฉพาะไลฟ์ผม ท่านไปที่ช็อปท่านก็โดนราคาเต็มแต่ที่นี่เขาทำให้เฉพาะผมนะครับที่ช่องผมใครทันท่านก็ได้ใครไม่ทันท่านก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอีก3เครื่องราคา 1,111 บาทแต่ถ้าท่านไม่ทันท่านก็ไปเจอตัวใหญ่ขึ้นที่120กว่ากิก ตะกร้ามาแล้วทุกคนตะกร้ามาแล้วรีบกดเร็ว
เติมอีกแค่20เครื่องเท่านั้นนะคะ
มีอีก20เครื่องคือหลุดจองใช่ไหม
ใช่
20เครื่องทุกคนกดเลย
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
กด
เติมไหม
เติมให้30
เติม30เครื่อง จาก 3,490 เหลือ 2,566 ส่งฟรี
99 2,599
มีปลายทาง
ครับ
ส่งฟรีมีปลายทางเพราะเมื่อกี้
ครับ
หมดแล้ว
99ใช่ไหมมีโค้ด TikTok ช่วยอีก ได้เหลือ2566นี่
นะฮะ
ใส่ตะกร้าไว้ฝากชำระด้วยนะครับ
บางคนไม่ทัน ท่านรีบกดนะครับเพราะถ้าท่านหลุดปุ๊บมีคนรอกดเลย
ใช่
หลุดจอง
เหลือ20แล้วนะคะ
เหลือ20อะไรตะกร้าหมดแล้วเขาบอกหมดแล้ว
หมดแล้ว
เติมมาใหม่ค่ะ
เติมมาใหม่20ทุกคนกดเลย
ตอนนี้ยังกดได้ถ้าหมดตอนนี้ล็อตนี้ก็จะเป็น 4,000 แล้ว
หมดล็อตนี้กลับไป 4,000 เหรอหรือขึ้นราคาเป็น 4,000
ขึ้นราคาเป็น 4,000
ขึ้นราคาเป็น 4,000 เลยจาก 3,400 กว่าก็
นี้เขาทำโปรให้ค่ะเหลือแค่นี้
ไม่คืนนี้ทั้งคืนไม่ได้เหรอบอกผู้บริหารขอทั้งคืน
เขาให้อีกแค่20เครื่อง
เขาให้อีก20เครื่องอ่ะทุกคนต้องกดแล้วล่ะไม่ทันคือไม่ทันแล้ว เมื่อกี้100อันเนี่ยหมดในเวลาแค่1นาที
ไม่ถึงด้วยกัน
ไม่ถึงเนอะแป๊บเดียวเอง
ฝากชำระด้วยนะครับอย่าใส่ตะกร้าไว้
ตอนนี้เหลือ20เครื่องสุดท้ายทุกคน
10เครื่องแล้วค่ะ
เหลือ10เครื่องสุดท้าย
กดทุกคน
เหลือ10เครื่องสุดท้ายจาก 3,490 เหลือ 2,566 ตอนนี้ 2,595 แล้วนะ10เครื่องสุดท้ายครับยังไงก็หายไป1,000อยู่ดีส่งฟรีมีปลายทางกดเลย โอ้โหเฮ้ยมาแรงมากเลยอะโทรศัพท์คนชอบมากเลยอะใช่ผมว่า vivo ถ้าดูอยู่นะท่านเห็นไหม
เอามาสัก
โทรศัพท์100เครื่องหมดเวลา1นาที ผมว่า vivo ต้องทำการบ้านเพิ่มนะครับ vivo อาจจะต้องทำสัก500-600เครื่อง ใช่ไหม
ทั้งคืนไปเลยทั้งคืนไปเลย
ไม่พอ FC ยังไง
ไม่พอเนี่ยมีคนบอก228จิกแบบถูกจัด
ถูกมากถูกมาก
เขาบอกว่า vivo ใจไม่ถึงเลยก็มีคนคอมเมนต์มา
แรมเมื่อไหร่แรมเมื่อไหร่ แรมเครื่องนี้แรมเมื่อไหร่
แรม4ครับ
แรม4กิกแรม4กิกโอ้ยสมัยก่อนโทรศัพท์ผมเคยซื้อแรม4กิกเครื่องหลายตังค์นะหลักหมื่นนะ แต่นี้นี่คือ 2,000 กว่า ทุกคนเอ๋ย
ปกติเกือบ 4,000 นะคะวันนี้เหลือ 2566 ค่ะ
โอ้
แต่มันหมดไป
ตอนนี้เป็น2690แล้วราคาจะขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง10เครื่องแล้ว
กดได้อยู่กดได้อยู่
5เครื่องสุดท้ายค่ะ
5เครื่องสุดท้าย
เหลือกี่เครื่อง5เครื่องสุดท้าย
เร็ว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 
5เครื่องสุดท้าย5เครื่องสุดท้ายครับ
พี่ขามีคนค้างตะกร้าอยู่เยอะมากๆเลยนะคะอย่าลืมชำระเงินนะเพราะว่าราคาจะดีดเด้งขึ้นไปอยู่ที่ 4,000 นะคะเหมือนเดิมนะตอนนี้นะคะน้องให้กดนะคะอีกแค่30วินาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ
30วินาทีสุดท้าย5เครื่องกดทันก็ทันไม่ทันก็ ถ้าช่วยอะไรไม่ได้ นะครับจาก 3,490 เหลือ25เหลืออะไรวะ
2,560
เมื่อกี้นาตะกร้าขึ้นมาอยู่ เหลืออะไร เหลือ2690
ราคาเด้งขึ้นแล้ว
แต่ก็ยัง
คุ้มอยู่
ก็ยังถูกกว่าหน้าร้านอยู่ดีท่านไม่กดตรงนี้ก็ไม่รู้จะกดยังไงแล้ว vivo
รีวิว 4.9 เลยครับ
รีวิว 4.9 ขอโทษนะครับ128กิกไม่ใช่ตัว64นะครับตัว128กิก เห็นไหมตอนนี้อยู่ที่2690 2690
นะ
ตอนนี้ราคาขึ้นมายัง
ราคาขึ้นอยู่ที่2690
2690 5เครื่องสุดท้ายนะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ทุกคน ก็ยังลดเยอะอยู่ดีนะ
พี่ๆกดได้เลยนะคะ อย่าค้างตะกร้านะคะ
กดได้เลยจ้า
รับ 5G ได้ไหมเครื่องนี้
รับ 5G ได้ไหมคะ
ได้ไหม
5G
รองรับ 5G ครับ ราคาขึ้นเรื่อยๆ ถ้าท่านกดไม่ทันราคาก็จะกลับไปเหมือนเดิม ราคาก็จะกลับไปที่ 3,490 ตอนนี้ vivo Y ใช่ไหม
กันน้ำกันฝุ่น
vivo อะไรอ่ะ Y อะไรนะ Y 0 4
Y04 ครับ
vivo Y 0 4ตัว 128 กิกจาก 3,490 ตอนนี้เหลือ 2,600 กว่า
อืม
ไม่มีราคานี้เดินไปที่ร้านท่านก็โดน 3,000
ค่ะ
นะครับ นี่มีคนบอกกดได้ราคา 2566 ส่งฟรีมีปลายทาง นี่คนอยู่ในกล้าเป็นพันพี่หมอ
กดเลยนะกดนะจ้าทุกคน
กดช้าราคาขึ้นน่ะ
ค่ะ
กด
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
2690
ตอนนี้หลังบ้านเป็นไง กดเป็นไงจ๊ะ โอ้โห เป็นไงจ๊ะ ฮะ
โอ้
โอ้โหจากเท่าไหร่
10เครื่อง
ให้อีก10วินะคะ
ให้อีก10วิ
หมอปลาอีก10วิ
เอาแล้วเขาต่อไปเป็นอะไรเป็นข้าวเหรอ
ค่ะ
มีของกินเหรอต่อไปอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก เออ มันต้องอย่างนี้บ้างดีวะ
หมอปลา
ว่าไงจ๊ะ
เหลืออีก10วิหมอปลาลองร้องแบบแอปปั๊บปีเย่เย่ลองร้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีทวงไฟ
ก็ลองดูไม่ได้เลย
แทมแทมแทม
มือยก
แทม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 
ไม่ถนัดต้องมีค้อนถนัดเลย เรามาเล่นเพลงฉลองให้วีโว่หน่อยเลย
เอามา
ไปลอยกระทง
เอ๊ะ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 
โอ้โห มาต่อขออีกสักตื่นเต้นอีกสักเพลงดีกว่ามาให้มันตื่นหน่อย โอ้โห นี่ดูดิ นี่อีสานมาถึงที่นะพี่ มาจากขอนแก่นนะ
ไม่มีงานใช่ไหมที่มาเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่น้องเขาอยากมาช่วยอยากเอาวัฒนธรรมของคนอีสานเนี่ยมาให้คนทั่วประเทศเขาเห็น แล้วน้องเขาเจ๋งนะ ดูเขาแต่งตัวเห็นป่ะยุคใหม่ เรียบร้อยยุคใหม่นี่เขาแต่งตัวสวยนะเอาไหนชื่อ